สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ อย่าอุดหนุนร้านขี้โกง เจอสวนกลับจุกจุก ลูกค้าโวย กุ้งผัดไข่เค็ม ห้า ตัวเกือบ 1,700 ซัดแพงมาก เมื่อวันที่ สิบเอ็ด ตุลาคม สองห้าหกสี่ เว็บไซต์ มาเธอชิปรายงานว่า ลูกค้ารายหนึ่งเข้าไปโพสต์ในกลุ่ม Facebook Compliance Singapore โวยร้านอาหารขายกุ้งผัดไข่เค็ม ห้า ตัว ราคา หกสิบเจ็ด ดอลลาร์สิงคโปร์ หรือประมาณ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ บาท ซึ่งทำให้เขาช็อกมากกับราคา บนแพงสุดๆ และชักชวนทุกคนไม่ให้ไปสนับสนุนร้านขี้โกงแบบนี้ เซินหง ลูกค้าดังกล่าวเล่าว่า ร้านอาหารดังกล่าวเป็นร้านอาหารตามสั่งแบบธรรมดา ไม่ใช่ร้านอาหารมีระดับ แถมกุ้งไม่สดอีกต่างหาก และตนเองรู้สึกเหมือนโดนดูถูก เหมือนว่าไม่มีปัญญาจ่าย ตอนพนักงานมาสอบถามว่าอยากให้ลดราคาหรือไม่ ผมนี่ช็อกเลย แถมพนักงานยังมีหน้ามาถามว่า ผมอยากจะขอให้ทางร้านลดราคาให้ไหม แรงมาแรงกลับไม่โกง ทุกคนโปรดอย่าไปอุดหนุนร้านนี้ครับ ผมซวยจริงๆ ที่ต้องมาโดนโกง โดยร้านอาหารบ้านๆแบบนี้ เซินหงกล่าว หลังจากโพสต์เผยแพร่ออกไป ชาวเน็ตก็เสียงแตก และแสดงความเห็นต่างกันออกไป บ้างก็ว่า กุ้งห้าตัวกับราคานี้ก็ดูแพงจริง ส่วนอีกฝั่งไม่อยากคอมเมนต์อะไรมาก เพราะรอฟังความอีกข้างก่อนดีกว่า ซึ่งในเวลาต่อมา หยานตี้ คุณลุงของเจ้าของร้านอาหาร ก็ออกมาชี้แจงกับสื่อท้องถิ่นว่า ความจริงเป็นอย่างไร ลุงอธิบายว่า กุ้งของทางร้านเป็นกุ้งที่จับมาจากทะเล จึงมีราคาแพงกว่ากุ้งเลี้ยงในฟาร์ม ซึ่งกุ้งนำเข้าราคากิโลกรัมละ ห้าสิบห้า ดอลลาร์สิงคโปร์ หรือประมาณ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบสาม บาท หากเป็นช่วงหน้าเทศกาล ราคาจะยิ่งสูงขึ้น อาจแพงถึงกิโลกรัมละ หนึ่งร้อย ดอลลาร์สิงคโปร์ หรือราว สองพันสี่ร้อยหกสิบ บาท และที่ร้านขายกุ้งตามน้ำหนักไม่ได้ขายเป็นตัว โดยลูกค้ารายดังกล่าว สั่งกุ้ง หกร้อยเจ็ดสิบ กรัม สำหรับเมนูกุ้งผัดซอสไข่เค็ม ซึ่งในเมนูระบุราคาชัดเจน และมีการแจ้งราคาให้ทราบก่อนหน้าแล้ว หากลูกค้าไม่พอใจ หรือคิดว่าแพงเกินไป สามารถปฏิเสธได้ แต่ลูกค้าไม่ได้ว่าอะไร และรับประทานจนหมด ก่อนจะบ่นว่าขายแพงกว่าร้านอื่นสามเท่า และไปโพสต์บน เฟซบุ๊ก ลุงหยานตี้กล่าวว่า ผมคิดกำไรแค่เพียง สิบห้า ดอลลาร์สิงคโปร์เท่านั้น หรือประมาณ สามร้อยเจ็ดสิบ บาท สำหรับเมนูนี้ ซึ่งก็ใช้เป็นค่าเช่าร้าน และค่าใช้จ่ายอื่นๆ และระบุอีกว่า ตนเปิดร้านอาหารมา สามสิบเจ็ด ปี ครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่มีเคสลูกค้าโวยแบบนี้เกิดขึ้น ล่าสุดพบว่า เซินหง ได้ลบโพสต์วิจารณ์ดังกล่าวทิ้งไปแล้ว ขอขอบคุณแหล่งข่าวจาก ไวรัลฟีดโปร ดอท คอม ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดังค่ะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ